Cyber City Cyber City
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าโนเกียเขาเริ่มเปิดโอกาสให้ Developer เนี่ยพัฒนาแอปมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้แอปอยู่บน Ovi Store ให้ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ประมาณ 300 แอปพลิเคชันแล้ว ซึ่งในงานนี้งานใหญ่มากแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นแอป Developer ชาวไทย นักพัฒนาแอปมาด้วยเรารู้จักกันเดี๋ยวซีพาไปดูค่ะ Popular ซะด้วยสิเพราะว่าคนมุงมาก ๆ เลยนะก็มีประมาณ 2 บริษัทคนไทยที่เป็น Developer ชาวไทยที่ทำให้โนเกียนะคะ บริษัทอะไรเนี่ย
บริษัทหัวลำโพงนะครับผม
หัวลำโพง
ใช่แล้ว
แต่ที่นี่มันสิงคโปร์นะคะมาหัวลำโพงอะไรแถวนี้
ก็มาเปิดสาขาที่นี่นะครับ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแอปที่อยู่บนโนเกียเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นแอปพลิเคชันล่าสุดของพวกเรานะที่อยู่บนโนเกียนะฮะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
อ๋อโปรแกรมตัวนี้ชื่อว่า Molome นะครับ เป็นโปรแกรมเอาไว้แชร์รูปเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวล่าสุดนะครับ พวกเราเอาไว้ถ่ายรูปแล้วก็apply filter ให้มันเป็นภาพแบบโลโมหรือว่าภาพที่มันแปลกๆนะฮะแต่เราก็อัปโหลดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมได้คอมเมนต์อะไรกันได้ครับ
โหลดฟรีปะเนี่ย
ตอนนี้โหลดฟรีครับผม
ต้องบอกนะคุณผู้ชมคะโนเกียไม่ได้มาอยู่ใน Comdex Asia ประมาณมากกว่า 5 ปีแล้วอะเมื่อกี้คนโนเกียบอกนะคะ คือแบบไม่เคยมีบูธเลย แล้วแอปพลิเคชันได้รับการตอบรับดีไหมสำหรับโนเกีย
ดีมากครับ เมื่อกี้มีโนเกียจากฮ่องกงเดินมาบอกว่าเนี่ยดังมากเลย ติด top 50 ที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีตัวเดียวที่ปล่อยไปเป็นระดับโลกอะครับ
ปล่อยมาแล้วรู้สึกว่ามั่นใจไทยทำได้โชว์ฝากแอปคนไทยหน่อยละกันไหนๆก็ขายแล้ว
ถ้าเกิดใครใช้มือถือโนเกียอยู่นะฮะก็ขอให้ลองเข้าไป Ovi Store แล้วก็หาโปรแกรมชื่อว่า Molome นะฮะ Molome นะครับ แล้วก็มาร่วมกันเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวนี้มาแชร์รูปมาเล่นกันแล้วกันนะครับผม
ขยับมาข้างๆนะคะนี่ก็เป็นบูธคนไทยเหมือนกันสวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรยังไงบ้างแนะนำตัวก่อน
ครับผมศรีราชธรรมยาครับ เป็น Senior Mobile Developer จาก Jimmy Software ครับ จากเชียงใหม่ไทยแลนด์ครับ
ผมธีรพงษ์คมปัญยศนะครับ นุกนะครับเป็น editor จาก Jimmy Software ครับ
อันนี้เป็นแอปพลิเคชันอยู่บนโนเกียอีกตัวหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
มีตัวไหนอะไรยังไงบ้างแนะนำหน่อยสิคะ
เป็น Horoscope นะครับ ก็เป็นแอปสำหรับดูดวงประจำวัน database เราก็จะอัพทุกๆวันครับ
เป็นคนดูดวงทุกวันเลย แต่ว่าหมอดูนี่ต้องมาทายให้เราทุกวันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เรามี Fortune Teller ประจำออฟฟิศครับ Jimmy Software ทำเกี่ยวกับ mobile ครับทำหลายอย่าง
ค่ะ หลายอย่างมาก
เกี่ยวกับ mobile content แล้วก็เกี่ยวกับ media ครับ
ที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ Photo Match นะครับ เกมจับคู่นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนรูปในสำรับเนี่ยให้เป็นรูปอะไรก็ได้ที่เรามีครับ แล้วก็แข่งกับเพื่อนโดยผ่านวงแลนนะครับ
อันนี้เป็นเกมแบบ photo match ถูกไหมคะ ตัวเราเองเข้าไปเซตเปลี่ยนรูปได้ด้วยใช่ไหมคะนี่ความสนุกของการเล่นเกมนี้นะคะ
AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ มาตรฐานใหม่ Ultra High Speed Internet 7-100 เมกจาก True Online
Reaching out into other worlds.
สวมใส่แว่นตาดำ ในที่ร่มแบบนี้ในงานเทคโนโลยีแบบนี้แน่นอนครับผมกำลังจะนำเสนอนวัตกรรม 3 มิติหรือว่า 3D นั่นเองนะครับผม ท่านคงจะเห็นเป็นภาพตัวผมซ้อนๆกันอยู่หรือว่าค่อนข้างจะเบลอๆแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าที่ผมจะนำเสนอตรงบูธนี้เป็นพิเศษ กับเทคโนโลยีของบริษัทที่ชื่อว่า Code One นั้นก็คือการดู 3 มิติผ่านทางออนไลน์ หรือการสตรีมมิ่งนั่นเองครับผม ดูกันที่กล้องก่อนเลยนะครับผมกล้องที่ใช้นี่เป็นกล้อง Panasonic นะครับทำหน้าที่เป็นกล้องที่ทำการถ่ายทำตัวเราเองนั้นผ่านทางการสตรีมมิ่งเป็นกล้อง 2 ตัวเป็นกล้องซ้ายและกล้องขวา ซึ่งจัดในระดับที่ทำให้เกิดภาพซ้อนกัน แล้วก็เป็น 3D อย่างที่เราเข้าใจนะครับ ซ้ายขวา และนี่ก็คือสิ่งที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาสำหรับงาน CeBIT ในปีนี้อย่างมากเลยครับ นี่คือ Segway ที่ประกอบร่างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการนำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยี LTE หรือว่า 4G นั่นเองครับผม ที่อยู่ด้านหน้าผมอยู่ในขณะนี้ครับคือกล้องที่สามารถถ่ายทำนะครับลักษณะภาพที่เป็น 3D ได้นะครับเป็นวิดีโอนะครับผมแล้วก็ส่งสัญญาณมาอย่างด้านขวาผมที่เป็นอุปกรณ์ที่ทำการแปลสัญญาณทั้งกล้องขวานะครับแล้วถ้าเกิดผมหันไปอีกด้านนึงครับก็จะเป็นกล้องซ้ายนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือว่าโดยการส่งจากเจ้าอุปกรณ์ตัวเล็กๆตัวนี้ตัวเดียวครับก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีคุณสมบัติเป็น 4G หรือว่า LTE นั่นเองครับผม LTE หรือว่า 4G นะครับสามารถที่จะเชื่อมโยงสัญญาณที่ความเร็วได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การใช้ Segway ตัวนี้ในการสาธิตนั้นเป็นการบอกว่าที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับยังสามารถส่งภาพได้คมชัดอย่างที่เห็นอยู่ในมอนิเตอร์ด้านหน้าผมในขณะนี้ครับ ความเร็วในการส่งสัญญาณในขณะนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 40 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบริเวณที่มีการจัดงานก็จริงนะครับ มีคนใช้สัญญาณค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการ upstream หรือการอัปโหลดในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 12 เมกะบิต แต่เป็นการบอกว่าที่ 12 เมกะบิตนั้นสัญญาณนั้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่มี default อื่น ๆ ที่ทำให้ภาพที่ออกอากาศไม่สมบูรณ์นะครับผม การต่อภาพเป็น HD SDI นะ เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งไปรอบ ๆ นะฮะ ให้ดูสัญญาณภาพต่าง ๆ นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือเสารับสัญญาณของ LTE นะครับผมตัวหับ ของเขานะซึ่งมีอยู่ 2 ชิ้นด้วยกัน เป็นการแสดงให้เห็นว่าลักษณะของความเร็วสูงที่ระดับ 4G นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่อยู่หรือแม้กระทั่งจะส่งภาพในลักษณะของ 3D นั้นก็สามารถทำได้ง่ายดายครับ นี่คือเทคโนโลยี LTE 4G ครับ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของ Cyber City กับอีกหนึ่งวันสำคัญที่ใกล้จะมาถึงวันแม่แห่งชาตินั่นเอง กับความรู้สึกที่สื่อถึงกันได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย หรือจะเป็นการใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ขอให้เป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตื อพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป